ฮอเจี๊ยะChannel มาแล้วจ้า จะพาเพื่อนๆไปไหน มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านบ้านไม้ชายคลองนะคะ เป็นร้านลับแถวย่านพระราม 5 ลองชมบรรยากาศร้านก่อนที่จะไปดูเมนูอาหารกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ร้านน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเลยอะคือความเป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบเหมือนเรามานั่งกินในสวน คือก็จะมีความ
จะอยู่ริมแม่น้ำคลองเลยนะคะ
แม่น้ำ
ลองดู
ดูสิคะ มีความเป็นแบบตะมุตะมิ ก็จะแบบมีความ น่ารักน่ารัก
ชาวบ้านมาก จะเป็นแบบว่าออกแนวแบบชาวบ้านมากนี่เรามานี่คือทางร้านมีเราแค่
ใช่ค่ะ
รายเดียวก่อน
ใช่มีเราแค่นั้น
แต่ว่าก็มีคนจองโต๊ะนะคะ เห็นร้านบอก
แล้วดูเหมือนเรามากินในสวนมีเสียงนกเห็นไหมคะ มีเสียงนกกินในสวนคือแบบ น่ารัก นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวไปดูกัน โดยรวมของบรรยากาศ นะคะ ร้านก็มีความ
ราคาอาหารก็ค่อนข้างย่อมเยามากเลยค่ะ
อันนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ดูสิคะ ไม่มีใครเลย แล้วก็มีชั้นสองแล้วก็เปิดเพลง แล้วในร้านก็ จะมีความแบบ ไทยๆ
เป็น อาหารโฮมเมด
homemade อันนี้โต๊ะเรานะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดู
ไป ชมอาหารกันค่ะ
ค่ะ ที่ตั้งร้านนะคะ ก็จะเข้ามานะคะ มีความเป็นบ้านไม้นะคะ มีที่จอดรถสบายๆนะคะ แล้วก็จะมีบรรยากาศของความเป็นสวน ร้านอาหารจะสวนใน อาหารไทยในสวนน้อย มีดนตรีเบาๆนะคะ ก็จะมีติดริมคลองนะคะ ก็จะสำหรับคนที่แบบชอบธรรมชาติก็สามารถที่จะแวะมาได้นะคะ ถามว่ามีห้องแอร์ไหม เท่าที่เราแอบไป survey มาก็จะมีห้องแอร์อยู่ประมาณห้องนึง เป็นห้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าห้อง private นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเราอยากจะแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องนั่งห้องแอร์ก็ได้ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อนค่ะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะคะ ก็จะเป็นร้านที่แบบ วันนี้เรามาไม่มีคนเลยเนาะ ถือว่าก็ดีนะคะในระดับหนึ่ง ไม่ต้องห่วงเลย ก็จะมีความเป็นคลองของแบบชาวบ้านนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ สดชื่นนะคะ ถือว่ามาสูดอากาศ ที่บริสุทธิ์แล้วก็ไม่ไกลจาก ยังอยู่กรุงเทพอยู่ใช่
เดี๋ยวเรามาลองชิมไหลบัวดูนะคะ อันนี้คือไหลบัวผัดกุ้งนะคะ ว่า
ว้าว
รสชาติไหลบัวจะอ่อนแค่ไหน
อร่อยไหม
ดูกุ้งก่อนนะคะ นี่ตัวแบบขนาดนี้เลยเดียวชิมไหลบัวดูนะคะ
ใช้ได้อยู่ เป็นไงคะ <laughs> อร่อยไหมคะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
แม่กินปลาหมึกผัดไข่เค็มอร่อยไหมคะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน
รีวิวเลยค่ะแม่รีวิวแม่บอกอร่อยค่ะวันนี้แม่หิวนะ
ดูนะคะ แต่ก็ดูมีแบบความยัมมี่มีน้ำไข่
เออ
น่ากินใช่ไหมคะ
นะคะ
ลองชิมดูก่อนนะคะว่า
อร่อยไหม
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายนะคะโอเคค่ะ
อ้าวลองกินครับ
ได้เลยน่ารักค่ะอร่อยค่ะ
รสชาติดีค่ะ
ไปลุยกันเลยจานต่อมาคือลาบทอดค่ะ เอาพ่อจ๋าหนูตักให้ไหม นี่เอาใจป้า
อ่าค่ะ
เอาใจแม่ก่อนเอาใจแม่
ค่ะ
เรามาชิมกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้นะคะว่าอันนี้อร่อยไหม
เป็นไงคะ
ร้อนเนาะร้อนอร่อย
<laughs>
ร้อนแล้วก็อร่อย
ไปให้พ่อรีวิวบ้างค่ะรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
น่ารัก
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อ๋องชิมดู
ไม่ นะคะ ลองกินพี่หอมกินหั่นแล้วงับเลย อร่อย
อร่อยเนาะคะ
บ้านอร่อยนะ ใช้ได้เลย
ชอบท่าพี่อ๋องเป่าจริงจังมาก
เหมือนเด็กน้อย มาให้
เป็นไงคะรสชาติจัดจ้านใช้ได้ ค่ะเดี๋ยวไปชมจานต่อไปค่ะ Signature dish ของเขาคือ
เขาบอกมะเขือยาวจะผัดให้นิ่ม
ปลาช่อน บ้านไม้ค่ะปลาช่อนบ้านไม้จะเป็นมะเขือยาวผัดให้นิ่มนะคะ
เนาะ อืม
เดี๋ยวเราลอง
แม่
ไข่กิน
ชิมดูนะ
ชิมเลย
ก่อนนะ
คะเดี๋ยวตักให้แม่
ได้ แม่ชิมเลย
ตักให้แม่นะจ๊ะ
เออ มีความแปลกๆอยู่นะ
แต่ว่าระวังก้างนะแม่นะมันเป็นปลาช่อนนะบางก้าง
อืม
ลองชิมดูนะคะ
แม่ชิมแล้วแม่รีวิวนะ
เอามะเขือยาวหน่อยนะแม่
เออมะเขือยาว
จ๋าตักให้พ่อด้วย
เออพ่อลองชิมหน่อยสิ
ปกติจะชอบกินมะเขือยาวมาก
เหรอแม่ชิมเลยกินโชว์คนดูดิ
นอนอยู่ที่ทำงานแม่ชิมให้แม่รีวิว
<laughs> กินโชว์คนดูสิ ว่าอร่อยนี่กินผักแล้วจะโตนะ
ลองกินไหม
เอามะเขือยาวหน่อยนะ
เออ นี่
อันนี้คืออ๋อ
อันนี้คืออะไรนะป้า
คะน้าปลาสลิด
อันนี้คือคะน้าปลาสลิดค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือคะน้าปลาสลิดนะคะ
ผัด คะน้าปลาสลิด
อ่ะรีวิวให้แม่รีวิวปลา
แม่จ๋ารีวิวหน่อยสินะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอคะ
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติดีไหมคะ
มะเขือยาวนิ่ม
นิ่มเลยเหรอคะ
นิ่มแต่กรอบ
นิ่มแต่กรอบใช่ไหมคะพ่อก็อร่อยเหมือนกันเหรอเออแล้วปลาสดไหม
เดี๋ยวรีวิวให้ค่ะว่า
อืม
รสชาติคล้ายอะไร
แต่มันดูน่ากินอยู่นะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวชิมมะเขือยาวก่อนนะคะ
ปลาสดปลาสด
เออ นี่ ทำท่าคิดทำท่าคิด
รสชาติเหมือน
พี่อ๋องกินเลยจ้ะ
ผัดมะเขือยาวใส่ใบโหระพาแต่ว่าถ้าเคยกินมะเขือยาวผัดหมูสับเนาะอันนี้จะแบบอ่อนกว่านิดนึงรสชาติอ่อนกว่านิดนึง
อืม อืม แล้วอันนี้นะ
แล้วก็ปลานะคะ
ใช่น่ากินนะน่ากินนี่อันนี้มีไข่เจียวไข่เจียวนี้เรียกว่าอะไรนะ
ไข่เจียวบ้านไม้
บ้านไม้ไข่ไม่ใช่
รู้เวลากินปลาต้องระวังก้างนะ
<laughs> จ้ะ จ้ะพ่อนี่อันนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวค่อยรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิว โอเค
โดยรวมนะคะร้านนี้ก็เต็ม10ก็น่าจะให้อยู่ที่ประมาณ 6.5ถึง7ค่ะ เพราะว่าจริงๆบรรยากาศร้านดีราคาอาหารย่อมเยาแต่เมนูอาจจะน้อยไปหน่อยรสชาติอาหาร อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนภาคกลางนิดหน่อย เพราะว่าจะมีเครื่องเทศค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอาหารสดใช้ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเจ๊ลาไปก่อน ติดตามติดข้าวค่ะ บ๊ายบาย